สวัสดีครับอยู่กับช่องPIeum Jittipat ครับ นี่ก็ขึ้นรถ ปล่อยให้ตายกลางทางไปเลย
ชื่อช่องอะไรนะ
PIeum Jittipat
ฝากช่อง PIeum Jittipat ด้วยนะฮะพอด เดี๋ยวเข้าไปดูนะ
ช่องอะไรนะ PIeum Jittipat
แปลกเนาะผู้หญิงชอบนั่งหลัง ผู้ชายชอบนั่งหน้า
เสียงเขากล้องหมดเลย ต่อไปเราก็ไปที่นนทบุรีเลยตอนนี้ก็จะหลับพักผ่อนแป๊บนึงครับ นี่เรามาบางซีนมาแล้วผม
เล็กน้อยนะคะสำหรับที่ด้านบนนะคะก่อนเป็นกฎระเบียบเล็กๆน้อยๆสำหรับการขึ้นไปรับชม หากเกิดเหตุสัญญาณเพลิงไหม้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยสังเกตที่ป้ายทางหนีไฟสีเขียวนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็สำหรับนิทรรศการหลักด้านบน อาหารและเครื่องดื่ม เราไม่อนุญาตให้นำขึ้นไปรับประทานนะคะใครมีสามารถฝากไว้ที่โต๊ะด้านข้างก็ได้หรือว่าจะวางไว้ที่จุดนี้ก็ได้นะคะ กระเป๋าและสัมภาระน้องๆเดี๋ยวเอาไว้ที่จุดนี้ได้เลยโอเคไหม
โอเคครับ
แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปก่อนมีใครอยากเข้าห้องน้ำไหมเอ่ย อ่าถ้าใครอยากเข้าห้องน้ำด้านหลังนะคะตู้กดตรงนี้สามารถเข้าได้เลยเราเหลือเวลา
เขาบอกแล้วมารยาทการใช้โทรศัพท์เมื่อกี้เก็บไม่งั้นฉันยึด
อีกประมาณ
ข้างล่างมันเป็นว่างๆ
เอาละครับตอนนี้ทุกท่านพร้อมหรือยังลูก
นิวพี่กิงอีกแล้วครับผม
ถามก่อนอันนี้พวกเราโรงเรียนอะไรนะประชายินดี มอะไรเอ่ย ไหนใครมหนึ่งขอดูมือหน่อย ไหนใครมือมสองมห้า มสาม อันนี้หนึ่งกับสองนะโอเค เดี๋ยวพวกเราจะขึ้นบันไดไม่ชั้นสี่นะครับเป็นบันไดเลื่อนละขึ้นสองชั้นเดินสองชั้นเดินทุกคน
นี่เราก็ไปชั้นที่สองกันดีกว่า อะไรครับพี่ อุ้ยเรามีพี่อะไรอ่ะน่ารักตะมูมาก ขออนุญาตขึ้นบันไดก่อนนะฮะ
หยอกหยอกเข้ามาหมดไหมเข้ามาหมดเข้ามาหมดเลยเข้ามาเลย เอาละ ก่อนชอบไปเที่ยวอะไรนะตลาดเมือง ห้องสวนอะไรสวยมากเลยนะครับแต่ทีนี้พวกเราตอนนี้พวกเราอยู่ที่โซนที่ชื่อว่า เด็กๆครับในอนาคต เราอาจไม่มีที่ปลูกต้นไม้แล้วใช่ไหมที่ดินสวนต่างๆกลายเป็นบ้านกลายเป็นอาคาร อันนี้เราให้เด็กๆได้เห็นว่า
พี่อยากลงคลิปอะพี่อยากอยู่ในคลิปอะ
หรือลองเลยก็ใครอยู่ใกล้กันขึ้นมายืน อ่ะถ้าเราช่วยกันเหยียบเนี่ยหนึ่งครั้งใช่ไหม ไฟจะเริ่มสะสมถ้าไฟมากพอทุกคน
เบาๆก็พอ
เพราะอะไรเพราะตอนนี้มันเล่นเพลงร้องเพลงให้เราฟังอยู่ทุกคน แต่เมื่อไหร่ที่มันหยุดใช่ไหมแล้วกลับเป็นสีขาวอีกครั้งพวกเราสามารถช่วยแต่นอกจากการผลิตกระแสไฟฟ้าที่เดี๋ยวพวกเราช่วยกันผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะในห้องนี้ด้านหลังครับพวกเราเห็นหน้าจอหน้าจอไหม จะมีสองเกมให้พวกเราช่วยกันเล่น ทางนู้นจะเป็นเกม Smart House ให้พวกเราดูว่าในอนาคตเราจะเลือกอุปกรณ์อะไรเข้าบ้านของเราได้บ้างเกมนี้ง่ายมาก
บอกความรู้สึกวันนี้นะครับ
พลังงานกับอาคารกดค้างแล้วก็ลากออกมา ถ้าขอบเป็นสีเหลืองก็คือหนูสามารถวางได้นะคะ ยกเว้นระบบขนส่งให้ double click เนาะข้อแรกเลยโรงไฟฟ้าตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม สร้างโรงไฟฟ้าออกมาให้ครบ
คือดินสอจริงๆแล้วก็ลงเส้นด้วยปากกาเมจิกแล้วไม่ได้ เคลือบอะไรเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปจับมันลูกอันนี้เป็นเรื่องราวแห่งความสุขความภาคภูมิใจทุกคนรู้จักกฟผไหม
รู้ครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตปกติการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทำอะไร ผลิตไฟฟ้าแต่ไม่ได้ขายไฟนะอย่างบ้านเราราชบุรีก็เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใช่ไหม
บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า แสดงถึงพระวิริยะที่จะทรงรักษาไว้ซึ่งธรรมชาติทั้งดิน
ลายตายไหม
น้ำและป่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสืบสานพระราชปณิธานของทั้งสองพระองค์ ผ่านโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เข้าร่วมโครงการ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา ในฐานะคนกฟผ.นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาปลูกป่ากับกฟผ.นอกจากปลูกต้นกล้าเรายังช่วยกันสร้างฝาย ชาวบ้านบอกว่าฝายจะช่วยชะลอน้ำและเก็บความชุ่มชื้นไว้ในดิน เมื่อมีป่าก็มีสิ่งมีชีวิต โชคดีที่วันนี้ยังได้เห็นโครงการคืนช้างสู่ป่า เพราะไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เราก็ต่างอยากกลับบ้าน ชาวบ้านบอกว่าป่าเป็นเหมือนตลาดสดและตู้ยาของชุมชน นอกจากเป็นแหล่งวัตถุดิบในการหุงหาอาหาร ยังมีสมุนไพรที่สามารถใช้เป็นยายามป่วยไข้ ในฐานะคนกฟผ.รู้สึกภูมิใจที่ได้ดูแลป่าต้นน้ำ ต้นกำเนิดของระบบชลประทาน สายธารของความอุดมสมบูรณ์แห่งการอยู่ดีกินดี แถมยังมีผลพลอยได้เป็นกระแสไฟฟ้า กฟผ.น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยเน้นการทำเกษตรแบบผสมผสาน ไม่ใช้สารเคมี มีทั้งพืชผักสวนครัว ไม้ผลและไม้ใช้สอย มุ่งให้เกิดการกินอยู่อย่างพอดี มีเหลือค่อยเอาไปขาย ผลผลิตที่ได้ส่งออกไปทั่วโลก ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพียงพอตลอดปี จนหลายครัวเรือนเปลี่ยนไปทำเกษตรอินทรีย์อย่างเต็มตัว เห็นรอยยิ้มของพวกเขาแล้วอดภูมิใจไม่ได้ และได้คำตอบแล้วว่า อะไรคือเป้าหมายสูงสุดของชุมชนต้นแบบชีววิถี ถึงแม้การทำงานของเราจะเต็มไปด้วยอุปสรรคหรืออันตรายเพียงใด เจ้าหน้าที่กฟผ.ทุกคน ก็พร้อมที่จะเสียสละและขอทุ่มเทอย่างสุดกำลัง ด้วยความหวังที่จะให้ที่นี่เป็นสังคมแห่งแรงบันดาลใจ เป็นตัวอย่างชุมชนในอนาคตที่มีโรงไฟฟ้าอยู่กลางเมือง มีศูนย์การเรียนรู้เพื่อสังคม แห่งภูมิปัญญา วันนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นผลิตไฟฟ้า เพื่อความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อความสุขของคนไทยตลอดไป
ที่พี่จะขอความร่วมมือพวกเราให้ช่วยพี่ทำพวกเราสังเกตรอบๆไหม อันนี้คือก้อนคาร์บอนเรืองแสง มันสีอะไรตอนนี้
สีชมพู
สีขาวสีฟ้าใช่ป่ะ ถ้าเมื่อไหร่มันเปลี่ยนเป็นสีห้องนี้จะมืดหนังจะเริ่มแล้วให้พวกเรากลับมารวมตรงนี้โอเคไหม แล้วเริ่มนั่งก็ได้ดูหนัง แต่ว่า
ของประเทศไทยในแต่ละภาคส่วนนั่นเองนะคะ ข้อมูลมาจาก เอ็น ซี ซี ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมระบบกำลังไฟฟ้าแห่งชาติ ข้อมูลจาก
แต่เราก็ตัดคลิปไปตอนกินข้าวเพราะว่าไม่ได้แบตก็จะหมดเพราะว่าไม่ได้เอาใส่ชาร์จมา เมื่อเรากินข้าวเสร็จนะครับ เราก็อยู่พี่แทนแล้วเราก็ จะไปดูเขาเรียกอะไรบ้านพลังงานไฟฟ้า
ใช่ครับ
อ่าใช่บ้านพลังบ้านรักพลังงาน
บ้านรักพลังงาน
เออเข้าไปดูเพิ่งกินข้าวเสร็จเลย Let's go เต็มเลยอุ้ยโคตรเย็นอะ เย็นจริง คุณจะติดเหลืองไหม
บอกคือได้หมดเลย
มึงมึงมึง
อร่อยไหมครับร้อนดิร้อนดิจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจะออกยูทูบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โสดครับโสดโสด
โสดครับโสด
ครับขอสัมภาษณ์ครับวันนี้เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับที่ รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าเนื้อหามันน้อยเกินไป เวลาก็นิดเดียว
เราจะหน้าแหกไหม เราจะไปดูกัน
อย่าเสียงดังมากครับเดี๋ยวกระจกเขาจะแตก
แล้วก็ลองสนใจมาเสลมาคอมมาครูค่ะมีคนพาหนูเข้าห้องน้ำอยู่ก็มีคนมาแบบมาแอบดูหนู โอ้ โห ก็เป็นล่าเลยครู
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ที่คิดสั้น
ทำไมให้ลงไปครูครูนี้เปิดได้ไหมเนี่ย ครู
มันมีที่ไหนแนะนำอีกไหมครับ
ก็มีที่ไหนแล้วว่า
นี่มาม้าผมเอง โสดครับโสดโสด
ไอ้พาย ผมไม่อยากจะไปปั้นไม่ได้
เดี๋ยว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 ไม่ควรอย่างนี้ครับไม่ควรนั่งบนเตียงครับ
ไม่เป็นคนไปนอนครับครู
เอฟซีครับดูทุกคลิปครับ
โอ้ครับครับ
ระวังหลังไปชน
เฮ้ยมาตั้งแถวตรงนี้แล้ว
I think I'm.